ເບິ່ງຊິລອງປຸກ. ຫຳ ຫຳ ໄປຕະຫຼາດນະຫຳ. ບໍ່ໄປບໍ່? ຮະ? ໄປຫາອາມິນປະ? ຫາອາມິນປະ? ລຸກ. ບໍ່ໄປບໍ່? ໄປຕູ້ສາ. ຫຼ້າໄປຕູ້ສາລະ. ຫຼ້າໄປຕູ້ສາ. <laughs> ໄປກ່ອນເດີ້ແມ່ ໄປກ່ອນເດີ້ ສະນອນກັບພໍ່ເດີ້. ໂອເຄ. ໄປຄືບໍ່ໄປດຽວນີ້ ແມ່ຊິໄປໄດ້ໃດ. ລຸກ. ລຸກ ກັນຊິໄປນຳນະ. ນ້ອຍ. ບໍ່ໄປຕິ. ລຸກ. <laughs> ໄປ. ບໍ່ຫາມິນບໍ່? ຫຶ? ຢາກບໍ່ໄປຫາມິນບໍ່? ປະ. ປະລູກປະ. ລຸກ. ກ່ອນ. ກ່ອນ. <laughs> ປຸກກັນ. ປຸກກັນແຕ່ຕີ 5 ມາຮອດພີ້ແລ້ວບາດນີ້. ຖ້ານ້ອງແດ່ລູກ. ໂອ້ຍ ຊື້ໃຫ້ແລ້ວ ໄປວິດລອງຄ້ອງລອງຄ້ອງຢູ່ໃນຮ້ານຄ້າເຂົາ. ໄປເລັວໆ ເອື້ອຍຖ້ານະ ຈອດລົດມ້ຽນລູກຍ່າງເວີຍ. ລອຍມີຈ້ອງຖືລົງມາເດີ້ລອຍ. ໄປເອົາມາໃຫ້ຫຍັງ ໄປສອນໃຫ້ແມ່ນີ້. ໃສ ໃສຫ້ອງພໍ່ດາດູ. ນີ້ໃສ ພໍ່ດາໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່? ພໍ່ດາເອີ້ຍ ໄດ້ຍິນບໍ່? ພໍ່ດາເຫັນຫຍັງ? ຖາມພໍ່ດາດູ. ໄປເບິ່ງອຸດບໍ່? ໄປເບິ່ງອຸດບໍ່? ບໍ່ແມ່ນຂີ້ໝູບໍ່? ໂອ້ຍ ຂຶ້ນເທິງຖຽງໜ້ອຍ ຝົນມາລະ. ຂຶ້ນຕູບພໍ່ດາເດີ້ເນາະ. ພີ້ຕູບພີ້ ຂ້ອຍຊິໄປແລ່ນຂຶ້ນລົດ. ຕິດຝົນບາດນີ້ເມືອບໍ່ໄດ້. ເອົາກະໂຕກມາໃສ່ນະ. ກະໂຕກພໍ່ດາມາໃສ່ເລັວ. ເອົາມາໃສ່ລູກຊີ້ນມາຄັບນີ້ ກະໂຕກນະເລັວ. ຕິດຝົນຢູ່ກະຕູບມິນນີ້. ຝົນມາພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ວ້າຍ ກະໂຕກກະກະໂຕກບໍ່ລ້າງ. ຝົນມາທາງນີ້ສາດເຂົ້າມາແລ້ວນີ້ເນາະ. ບໍ່ເອົາລູກ ກະໂຕກບໍ່ລ້າງ. ໂດຍ.
ເຂົ້າທາງໃດລູກ? ມັນເຂົ້າໄດ້ບໍ່? ລົດແມ່ຊິປຽກແລ້ວ ຢູ່ໃນໃສ? ເອົາເຂົ້າໃນໃສລູກ? ເອົາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ແມ່ແດ່ ດຽວໆ ຢ່າໃຫ້ມັนພໍນີ້ ອີກ 5 ນາທີ ເອົາໄດ້ແມ່ ຈະເອົາໄປແມ່ ມາຫ້າມກະຍ່ຽວໃສ່ສອງບ່ອນເລີຍ ສອງສົ້ງເລີຍ ມາແປັບດຽວ ໃສ່ ເອົາເຂົ້າໃນໃສລູກ?
ນັ່ງຄັກແທ້ ແລ້ວເຂົາຂ້າງສຸດທ້າຍທາງມັນ ກ່ອນ ແມ່ເອົາລົດໄປມ້ຽນ ມາແມ່ມາ ໄວ້ທางในก็ได้แล้วนะ นั่งทะ นั่งทะ เฮ็ดอันนี้อยู่ก่อน
กับลุงค่ะ ใช้กับเจ้าผู้เดียวดอก กับลุงเด้ ลุงก็มาซอย
เอาได้ไหมสิ
แล้วเอาลูก มา ใส่ถ้วยนะเนาะ กินข้าวบ่ลงแล้วนี่เนาะเอ้ย ฝนก็มา
เอาบ่ ลง
บ่ บ่ ไฟกูเสียบในใส
เสียบในหั้น
แล้วสิมาสู่โตโน่ไปสอนกับมินนี่ ฝนพัดมา ไผสิเอาลูกให้บัดนี้ ยายเอาน้องอยู่กระตูบเด้อ เอาถ้วยมาให้น้องกินแหน่ นี่อาหารมินตัวนี้นะ มาหามาแตงโม บ่ได้ใส่น้ำจิ้มเด้ ย่านเพิ่นกินบ่ได้ บ่ไอ้โน่ไถแล้ว แล้วหุดนะซะ บ่ได้ไถ แหม เมือซอยบ่าวซินลบมื้อนี้ก็แล้ว ยังนา 10 กว่าไฮ่หนึ่ง กับลุงฮักสามคน
เด้อ เอามาหามาแค่นี้
บ่แล้วติ บ่แล้วติ 10 กว่าไฮ่ ยับเข้ามาอีกลูก อายฝนสิถืกน้อง เอายับเข้ามาพี้ ยังส่งคือขาเติ่งแท้ ปิสิบ่ออก เฮาสิมาซื้อปิ้งไก่มาให้ทีมไถนา บ่มี ฝนตกแบบนี้ อยู่บ้านก็สิตกคือกัน คือว่าจั่งใด ถามบ่าวซินดูลอย ฝนตกอยู่บ่ซิน บ้า คือว่าเน็ตเติมให้วานนี่
4,000
โอ้ กระดาษล้างขี้หมู อิหยังคือเอาลงลอย ย่านอายฝนถืกมันบ่ ให้ในตี้ขี้หมูนั่นมาใส่หน้า
มันอยากได้กัน
นั่นแหละพอดีรถหนึ่งเสียพอชิ้นนะรถมาแก่เอา
นี่รถนะ
ไอ้โน่มาพี่นะไอ้โน่
เออดิ
ที่สัมภาษณ์เนี่ยแล้วมาแล้วก็อยากเมื่อแล้วก็อยากมา
เออคือเมื่อ
ดู ดิ
มาคิดให้ได้ให้เองก็ได้
ไอ้กินนะลูก ฮะ ชิบหายใช้เอง
อืม
บ่เลี้ยวทั้งไทยทั้งข้า ไทยเลยไทยบ่ชิ้นกับวาน
อืม
วานแล้วก็ข้าเปลี่ยนกันในแล้วเมื่อวานกับบ่าวซินกับลุงหักนะ แล้วให้ใหญ่นะแล้วบ่แล้วเลยแต่เขตน้อย
อืม
ลูกกี้แบบมาเร็ว เรือจักหนึ่ง
10 กว่าแห่ง วันก็จนค่ำ มื้อนี้ฝนก็สิมาฮอดเฮาอยู่บ่ฮู้ว่าจั่งใด ถ้าพอสิแหยะนี่ก็สิให้เขาหว่านเลยนะ
เขาจูดบังไฟ ไปเลย
มันก็สิบ่ยากปานใดติ
ตกละ
ดินบ่ดินดาก
หนึ่งได้ไหมมาเร็ว
ให้เอ้ยมินทิมลูก มึงก็ลงตลาดบ่ลอย ได้หยัง
ใส่กระเป๋าหน่อย
นี่ใช่
บอกว่าของสิเ
ไปสิซื้อถุงเท้าบ่มี
มี
บ่เห็นแหมคือบ่เห็น
มีอยู่แถวอะไร
มีหาเดียว
ค่ะ
เราใครเนี่ยมันถือ15 บาท
ซองใหม่ซองบาท
10 บาท15 บาท
ไม่หาบาท
ข้าวหยาก็สีดำหน้าเลยโลกะมานี่ เห็นป่าอยู่ในตลาดเพิ่นมาซื้อของเตรียมมาซะ กินได้ไหมลูกให้โน่กินน้ำ
โอ้ย
ให้อ้ายกินดีกว่า ให้อ้ายกินแน่ลูก ปันอ้ายเนาะให้อ้ายเนาะตอนนี้เนาะให้อ้ายโน่เนาะ ให้อ้ายโน่เนาะลูกเนาะ ให้อ้ายโน่เนาะ อ้าวขี้ถี่โน่บ่ได้กิน
เอา
อีร้อยเก็บเดี๋ยวร้อยเด้อไหม
ถึงได้ไหม แม่มิน
ติดพ้นบาดโอ้ยมือหาพอซินบ่ได้พอซินหิว แต่งอดแล้ว ว่าสิกินข้าวกับหยังได้ผู้เดียวอีกแล้วมันนี่ก็ เดี๋ยวลุงหักสิได้เมื่อ ต่อไปคือปิดเน็ตไอ้โน่เน็ตเบิดอีกแล้วบ่
ยัง
เน็ตเบิดบ่
ไม่ใช่
เจ้านะ
ข้างนอก
โอ้6 โมงแล้วยังนอนอยู่ที่7 โมง
เพราะใช้งาน
ว่านนี่ไทยหน้ามันมือบ่
อืม
ไทยหน้ากับไผ
น้องหอนทางนี้
กับพี่อ้ายบ่
พ่อเขาใช่
ไอ้โน่ ไอ้โน่ให้เจ้าอันนี้อะเอาเร็วๆน้องเอาให้นี่
บ่อย
อ้ายบ่เอาลูก
นี่บอก
อ้ายอยากได้เป็นไม้โตผัดไปเอาให้แบบนั้นเอาเลย
อืม
อืม แม่นบ่ไอ้หนู แม่นอยู่ บ่แม่น <laughs> แม่นไอ้หนู โอ้ย คันแม่นเฮาเมือก็บ่หวิดนะ สิฮำอยู่ว่างั้น โศกตั้งตูนฝนนี่ น้องว่าจั่งใด
บ่ทันเห็น
ลอยได้หยังกินมาสู่กินแหน่
ได้
หิวข้าว
อยากจะสอนหนู
ได้ สอบ ข้าวแซ่บ
ให้
ให้แม่บังออนมาเอาน้องก่อนจั่งไป
ให้สอนมา ให้ถ่ายคลิปเนี่ย
เดี๋ยว จั่นจะก็ถ่ายคลิปให้แม่ จั่นอีลอยก็ลงสอนกับไอ้โตโน่ แม่ถ่ายคลิป ฮ้องออนมา ออนมาเอาน้อง
มาเอา มาเอาน้อง
เอาล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี สบายดี ไอ้กรเร็วๆ ลอยพาน้องเฮ็ดได้ไหม กรเฮ็ดได้ไหม จุ๊บจุ๊บ